พี่ซื้อมือสองเมื่อไหร่ดีอะ iPhone 17 จะออกแล้ว
จะบอกให้เลยนะคำถามเนี่ยเยอะมากในการ iPhone ออกเนี่ยทุกปีเลย แต่ว่าปีนี้ไม่เหมือนเดิมนะจะบอกทุกคนเลยครับว่าอะไรครับไม่ต้องซื้อก่อน ไม่ต้องขายก่อนเครื่องในมือเราใช้ได้อยู่นะครับเดี๋ยวรอนะผมนะเครื่องใหม่เนี่ยออกมาเลย เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าปีนี้เขาเปลี่ยนโฉมแม้กระทั่งนิดหน่อยก็ตามแต่นะแต่ว่ามี iPhone 17 Air มาด้วย แล้วไม่รู้ว่ามีอะไรจะว้าวไหมถ้า iPhone ปีนี้ว้าวนะผมนะมือสองนะผมนะร่วงเลยร่วงเละเทะเลย เพราะฉะนั้นรอออกให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็ซื้อเนี่ยปกติแล้วเนี่ยคนเนี่ยจะขายก่อนประมาณ 2 เดือนนะครับแต่คำถามว่าขายก่อน 2 เดือนเนี่ยแล้วจะใช้อะไรก็ต้องไปเสียตังค์ซื้อก่อน เพราะหลายคนเนี่ยไม่มีเครื่องสำรองหรอกใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะหลังการเปิดตัวเนี่ยประมาณ 2 เดือนนะผมนะให้ราคาเนี่ยมันนิ่งก่อน จริงๆอ่ะมันจะมีการโฉบซื้อเนี่ยช่วงประมาณแบบเพิ่งออกปุ๊บเนี่ย iPhone มือ 2 ก็จะปั่นป่วนเลยในช่วงนั้นก็จะงงว่าเอ้ยราคาเท่าไหร่กันดี 16 Pro Max ร่วงขนาดนั้นขนาดนี้ 15 มันก็ลงมาเรื่อยๆตามขั้นบันไดในแต่ละรุ่นนะครับแต่ว่าผมจะบอกว่าปีนี้ไม่เหมือนเดิมเพราะว่านะมีการเปลี่ยนโฉมของ iPhone เพราะฉะนั้นให้รอ iPhone ออก 2 เดือนนะผมนะค่อยซื้อให้มันนิ่งก่อน แต่ว่านะทุกคนที่ถามคำถามนี้นะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โชคดีเพราะหลายคนครับยังเอาเครื่องรุ่นเก่ามาซ่อมอยู่เลยนะถ้าใช้ได้อยู่ก็ใช้ต่อไปครับผมนะถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะแยะมากมาย ไม่ต้องไปผ่อนไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อเสียดายเงินในกระเป๋า ทุกคนเข้าใจยังสงสัยตรงไหนนี่ครับพิมพ์ได้เลยนะครับเดี๋ยวเขามาตอบให้ชอบไหมชอบกดใจตามไป